คุยเรื่องเฉพาะหน้าก่อน 3 แนวทางที่อาจารย์ก็ยอมรับว่ามันก็อาจจะไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรอก
ครับ
แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรนะ
ใช่ ใช่
เอาเรื่องแรกคือขยายจุดจำหน่าย 80 บาท 1,000 จุดทั่วประเทศ
ครับ ครับ ครับ
ใครจะไปเดินทางไปไกลเพื่อไปหาจุดไอ้80บาท
ครับ ครับ 1,000 จุดเนี่ย เราจะทำทุกอำเภอฮะ สมมติว่าคุณราวิทย์เนี่ยอยากจะซื้อสลาก 80 บาท ตอนนี้ไม่รู้ซื้อที่ไหน ถ้ามีกระแสในโซเชียลบอกว่า โอ้ นี่ไงอำเภอเนี้ยที่เราอยู่เนี่ย มันมีอยู่ที่เนี้ยขาย
ที่นี่
2,500 ใบ ขาย 80 บาททุกใบ คุณราวิทย์จะไปซื้อไหม
ถ้าอยู่ไกลก็ไม่ไปนะ
อ่ะถูกครับ แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้อ่ะถ้าอยู่ใกล้อ่ะ
ไม่คุ้ม ก็ต้องบวกลบคูณหารดูว่าเอ๊ะมันคุ้มค่าน้ำมันค่าเดินทางไหม
โอเค เพราะนั้นแสดงว่ามีทางเลือกถ้ามันคุ้มก็จะไปใช่ไหมเพราะถามว่า 1,000 จุดเนี่ยมันน้อยไปไหม น้อย
น้อย
ผมควรจะมีทุกตำบลไหม ทุกอำเภอไหมก็คือ 7,000 จุดคือทุกตำบล ผมมีทุกหมู่บ้านก็คือ 70,000 จุด แต่ในหลักการของธุรกิจจริงๆไม่ใช่ทุกหมู่บ้านจะซื้อ ไม่ใช่ทุกตำบลจะซื้อ แต่ผมเอาใหม่ สมมุติว่าถ้า 1,000 จุดเนี่ยมีปริมาณการขายที่มากพอ และมีคนคิดว่ามีที่ซื้อ ถามว่าคนขายบริเวณจุดที่เขาขาย 80 บาท เขาจะขายราคาลงไหมครับ ดึงราคาลงจาก 80 บาท ดึงลง นั่นคือสาเหตุที่เราต้องการที่ทำก็คือว่าเราต้องการคนขายที่ซื่อสัตย์ต่อการขาย 80 บาทเนี่ย มาขายและเป็นทางเลือกประชาชนไปซื้อ ผมถามว่าถ้าเราหาคนขายที่ซื่อสัตย์ไม่ได้ทำไมเราไม่ให้คอมพิวเตอร์ที่ซื่อสัตย์ในการขายล่ะ เพราะว่าธรรมชาติที่เราต้องดูแลคือคนทำธุรกิจเนี่ยต้องดูแลลูกค้าและซื่อสัตย์ต่อลูกค้าถูกไหมครับ เพราะผมตอบกลับที่คุณวริศเราคาดหวังว่าจะมีคนที่พร้อมจะขายในราคา 80 บาทถึง 1,000 จุดทุกอำเภอ เราคาดหวังว่าจะมี แต่นี่เมื่อข้อมูลออกมาว่า คนขายไม่พร้อมจะขาย 80 บาท เราก็บอกว่างั้นขอโอกาสประชาชนนะ ขอให้เครื่องมาขายแทน คุณวราวิทย์คิดไหมว่าถ้าเราให้สลากตอนนี้ที่คน 200,000 คนนะครับที่เป็นคนขายนะที่ได้โควต้าจากสลากนะครับ5เล่มต่อคนเนี่ยส่งไปที่ 70 บาท 40 ได้กำไรใบละ9บาท60 คุณวราวิทย์คิดว่าถ้าคนขายเหล่านั้นขายเอง สลากจะเกินราคาไหม
ก็ต้องขาย 80 ก็ไม่เกินอยู่แล้วแล้วก็ได้กำไร
โอเคครับ ครับ
พอสมควร
เพราะฉะนั้นข้อที่1เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ถ้าคนขายซื่อสัตย์ต่อคำสัญญาที่ให้กับสำนักงานสลากขายเองทุกคนโดยไม่ขายปัวไม่ไปขายช่วงกับคนอื่นมัน 80 แน่นอน นอกจากเขาคนขายเหล่านั้นขายเองแต่จะบอกว่าเลขนี้เลขดัง เขาจะทำการฉ้อฉลกับคนซื้อโดยการตั้งราคาเกิน 80 เห็นด้วยกับผมใช่ไหมถ้าคน 200,000 คนเนี่ยขายเอง จะมีตลาดยี่ปัวซาปัวไหม
ก็ไม่ควรจะมี
ไม่มีไม่ใช่ไม่ควรต้องไม่มีนะ
ต้องขายเองจริงๆ
ผมถามว่า .com เนี่ยจะมีไหมแล้วทำไมเราถึงจะต้องเอากิเลสของพวกเราเนี่ยไปทำร้ายกฎหมายล่ะ ทำไม .com คุณไม่มีสลากอยู่ในมือคุณจะไปกว้านซื้อทำไม
ครับ
ยี่ปัวคุณไปกว้านซื้อสลากมาเพื่อส่งเสริมให้ทำผิดกฎหมายถ้าสมมติสลากพิมพ์ปัจจุบันเรา100 ล้านใบเนี่ยเราพิมพ์เพิ่มให้คนขายที่คนได้ขาย200 ล้านใบ300 ล้านใบคุณวราวิทย์ห่วงอะไรไหมผลกระทบคือคิดว่าคนขายสลากทุกคนจะขายได้หมดไหม
ไม่หมด
ไม่หมดโอเคนะครับ
ถ้าถึง200-300 3 ล้านใบ
ไม่หมดแล้วพอสลากเนี่ยขายไม่ได้เนี่ยสลาก80 บาทจะมีมูลค่าเหลือเท่าไหร่ครับศูนย์ ถูกไหม
ครับ
วิธีการดูแลเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลมีคนเกี่ยวข้องอยู่2คน1คือคนซื้อกับคนขายคนขายแยกเป็น3กลุ่ม1คือคนขายที่ขายเอง ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพขาย 80คนกลุ่มที่2คนขายขายเองแต่ไม่ซื่อสัตย์กับวิชาชีพขายเกิน80คนที่3คือคนขายที่ขายช่วงทำกำไรรอบแรกแล้วไปซื้อตลาดขายส่งอีกทีมาขายรอบ2กลุ่มที่4คือคนที่เป็นนอมินีไม่ได้ทำอะไรเลยเอาชื่อมาแปะแล้วเอาสลากไปให้ยี่ปัว
ครับ
ผมถามว่าคุณราวิทย์อยากจะให้เราดูแลคนซื้อ20 ล้านคนซื้อสลาก80หรือดูแลคนขาย 200,000 คนที่อยู่ใน 3-4 กลุ่มนี้
มันก็ต้องดูแลทั้งหมดนะ
อย่าตอบสิ
ใช่ไหม
อย่าตอบงั้นไม่ได้
คนผู้บริโภคก็ต้องได้ 80 คนที่เขาทำซื่อสัตย์
ใช่ถูกครับ ครับครับ
รับมาแล้วขายเองก็ต้องดูแลเขาทีนี้มาตรการที่จะออกมามันก็ไม่ควรกระทบคนที่ทำความดีเอา
โอเคฮะ ครับโอเคครับ ฮะ ใช่ อ่ะผมกฎหมายให้อำนาจสลากกินแบ่งรัฐบาลดูแลผู้ซื้อให้ซื้อในราคา80เพราะสังเกตว่าคุณรวิทย์จะตอบเหมือนบอร์ดสลากนะ ด้วยจริยธรรมที่เราคิดว่าเราต้องดูแลคนขาย แล้วถามว่าจะดูแลคนขายที่ซื่อสัตย์หรือคนขายไม่ซื่อสัตย์ ก็ชัดเจนดูแลคนขายซื่อสัตย์
ที่ซื่อสัตย์
ผมตอบมาตรการที่1นะ <laughs> โอเคครับ
อาจารย์ มันไปหวังพึ่งความซื่อสัตย์ของคน โอเคกฎหมายมันก็มีอยู่แต่ก็ดูเหมือนมันจะทำอะไรไม่ได้อาจารย์ก็เคยไปเดินตรวจโอ้ตั้งหลายครั้งแต่ก็ยังเห็นงอกที่นั่นที่นี่นะครับ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ
มันไม่พอหรือเปล่า
ผมต้องแยกอย่างนี้
มันหวังแค่ระบบคือตัวระบบมันยังไม่ดีพอหรือเปล่า
คือเราต้องแยกครับเราพูดถึงมาตรการที่ต้องทำถามว่าเขาสัญญากับเราไหมเขียนในลายลักษณ์อักษรว่าเขาจะขาย80 บาทเขาสัญญากับเรา แต่เขาไม่ทำ ถูกไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้ผมมักจะพูดแบบแซวเล่นๆนะสิ่งที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขาดในเรื่องของการที่ดูแลคนขายเนี่ยคือ เราไม่ได้ให้เขาสาบานต่อหน้าพระแก้วมรกต <laughs> ว่าจะขายเกิน80เพราะฉะนั้น เราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์